นึกว่ายังไม่ตื่น ก็เลยมาตามมาค่ะที่รัก เอ้ย จะออกไปบ้านนู้นยังอะ จะไปยังอ้อย มันจะไปบ้านนู้นยัง จะไปยัง ฮะ นี่นอนเล่นกับเฮียกัสอยู่เหรอ เอ๊ะ อุ้ย มองไม่เห็น ไหนๆ เปลี่ยนมุมกล้องก่อน เปลี่ยนมุมกล้องก่อน สองสี่พี่น้อง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ หมาเลี้ยงแมว หรือแมวเลี้ยงหมาวะ หมาเลี้ยงแมวหรือแมวเลี้ยงหมาวะเนี่ย ทับกัสอีกแล้ว ทับเขา เขาก็หนักอะดิ <laughs> ไหวไหมกัส ไหวไหมลูก นะ ถังแก๊สมันทับเนี่ยไหวไหมลูก ดู ดู ดูทำ <laughs> น้ำอ้อย ไหวไหมกัส กัสไหวไหมคะ ฮะ ไหวไหมลูก เป็นไง ดู ขนเข้าจมูก เออ ตัวเองก็ตัวใช่ว่าเบานะ ดูดิ <laughs> เวลาเขานอนอยู่บ้านเขา เขาก็จะอย่างนี้แหละ เล่นกันสองตัวกับออกัส พอเดี๋ยวเขาไปบ้านโน้น เขาก็จะไปเล่นกับมะขาม ไปเล่นกับกะละแม ไปเล่นกับกาแฟ นี่แหละ ไปกว่าจะไปก็นู่นแหละ เย็นๆ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าไม่ชวนเขาไปนานะ เขาก็จะไม่ลุกจากบ้าน นอนยาว เฮ้ย นอนก่อน โอ้ย จะหลับแล้ว มีหมอนสบาย เออเหอะ หนุนหมอนสบายเลย โอ้โห กัสดิ้นไม่ออกเลย สบายไหมล่ะ